วันนี้เราจะมาทำส้มตำ เราก็จะมาทำกันเลย อันนี้คือมะละกอค่ะ อันนี้คือ ผงน้ำตาลทรายค่ะ อันนี้คือ มะนาวค่ะ แล้วอันนี้คือ กระเทียมค่ะ แล้วนี่คือพริกค่ะ ก่อนแรกเราจะต้องใส่ อันนี้ไปก่อน อันเดียว กระเทียม อันนี้คือค่ะ อันนี้คือกระเทียมใส่ไปเลย แล้วทำอะไรอีกแม่ อันนี้นะคะคือ อะไรคะคือพริก แล้วก็ตำกันให้อีกค่ะ นี่ค่ะทุกคน
โอ้จัดจานสวยมากเลยค่ะลูก
คืออะไรบอกด้วย
แม่คะอันนี้กินได้ป่ะคะ
กินได้ค่ะ อันนั้นคือแตงกวา โอ้โห อันนี้คือ อันนี้คือส้มตำปลาร้าของคนดี <laughs> ไหนคนดีลองชิมดิกินได้ว่าลองไปให้พ่อชิม ถือไว้ให้พ่อชิมสิ
มันเท หนูไม่เอา
ลองให้พ่อชิม เอาไปให้พ่อชิมค่ะว่าพ่อชิมไหม เอาไปให้พ่อดู
ให้พ่อกินแตงกวาด้วย
อืม
ให้ให้แม่ชิมก่อนได้เลย
อะไรวะ
คนนี้ป้อนแม่ก่อนก็ได้ ป้อนแม่ก่อน ให้แม่รีวิวรสชาติของหนู แต่ป้อนแม่ก่อน
ไม่ได้
ป้อนแม่ก่อน
ไม่ได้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 
แล้วนุ่นๆไปป้อนแม่ด้วยนะ ป้อนพ่อแล้วอะ
กินจริง
อะไรก็จะ
อืม อ่ะป้อนแม่บ้าง
ๆแม่ต้องกินจริงด้วยเหรอ
ลูกค้ารอกันนะ เราใส่ช้อนด้วย
ขากินยา
อ่ะเร็วแม่ค้าลูกค้ากินหญ้าจะอิ่มแล้ว
อืมดาว ดาว
ยกมันไปให้ถ้วยหนึ่งเลย ยกไปทั้งถ้วยนั่นแหละไม่ต้องเอาไปป้อนหรอกค่ะ
ลูกค้ามานี่
ป้อนกับป้อน
คนดี แสดงว่าหนูอะ ประสบความสำเร็จแล้ว หมายังกินเลย อร่อยเลยโดนัท
อร่อยเลยจ้ะ
โดนัท โดนัท โดนัทอร่อยไหม
มันไม่มองหน้าแล้วมันสนใจ
โอ้โห
แต่ข้าวมัน
มันไม่มองหน้าเลย มันไม่มองกล้องเลยอะมันสนใจกินอย่างเดียวเลย แสดงว่าอร่อยจัดเลย อร่อยใช่ไหมโดนัท ใช่ไหมมันอร่อยมากเลยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวคลิปกันนะคะกดติดตามให้น้องคนดีด้วยค่ะ
นี่ไงคนดี
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องคนดีด้วยนะคะ
คนดี ให้โดนัทกินแล้ว
จบคลิปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ดีให้โดนัทกิน